กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับเฮียเหมือนเดิม วันนี้เรามาแบบว่าพายเรือร่องแก่งกันหน่อยดีกว่า พายเรือร่องแก่งกันหน่อย วันนี้ทุนเรามา 10,000 ตีไปสัก 10,000 กลมๆไปสวยๆงามๆเลขนี้ สวยๆงามๆนะพ่อจ๋าแม่จ๋า ใครเข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมจะพูดทุกคลิปนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะพี่นะ ดูเพื่อความสนุกสนาน เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำครับ ไปพี่เราไปเรียนดีกว่า วันนี้ผมไม่รู้ว่าไม่ต้องเอาเท่าไหร่อะดิ ขอดูกันไปยาวๆเลยแล้วกันดูกันไปยาวๆเปิดหัวมาสวยนะ คนดูเนี่ยเปิดหัวมาไม่ขี้เหร่เลยนะ สวยดิบแตกอย่างนี้ไหลอย่างนี้576 บาทไป โอ้ไม่ต่อเงินก้อนโตแตกเลยว่า 1,778 บาท คนดูไม่ของจริงผมบอกให้ ผมเคยเล่นอยู่คลิปหนึ่งคลิปเก่า ไม่เชื่อก็ย้อนไปดูนะครับ เล่นรอบนั้นแม่งไม่แตกยังไงก็ไม่แตกแต่รอบนี้แม่งไหลดีจัด หรือว่าเขาปรับแล้วก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบว่าไหลดีจัดเลยวันนี้ เปิดหัวมาสวยนะคนดูเปิดหัวมาสวยมาก super mega ออก 2,000 กว่าบาท จัดว่าเด็ดอยู่ อุ้ยไหลเคสวยดีครับ อย่างนี้ไหลเคสวยๆแบบนี้แม่งไม่ไหลต่อมันได้ก็จริงแต่มันไหลต่อแบบ อยากให้ไหลต่อเยอะกว่านี้อ่ะ หูยเคมาอีกสวย คูณ 13แล้วว่าคนดูโอ้โห ขอไม้สุดท้ายสวยๆขอหมุนสุดท้ายสวยๆงามๆโอ้โหว้าวอีกเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำไรอยู่กำไรเน้นๆอยู่รอบนี้ กำไร 2,700 คนดูไม่ขี้เหร่เลยนะเว้ย ที่คิดไว้ก็อยากได้สัก 20,000 จะได้หรือเปล่านี่ไม่รู้ต้องมาดูกัน บับ บับ โอ้โห อย่านิ่งเองอย่านิ่งเองนิ่งไปบางทีอ่ะ เองนิ่งไปเป่าจิโก นิ่งจริงคนดูฮะ เอาดีๆหลักร้อยก็ยังไม่ถึงเลยนะรอบนี้ ชมหน่อยชมนิดไม่ได้ชมนิดนิดหน่อยหน่อยแม่กูแตกซะแล้ว2 บาท แตกเยอะชาติ โอ้โห26 บาทคุยเธอครับไอ้เหี้ย ไปต่อดิไปดิเหี้ยมาดิขอสัก500ก็ยังดี สัก500ก็ยังดี ไม่ถึงด้วย ปัญหาคือไม่ถึง500ด้วย 302 บาทเอ้ย382 บาทเจ๊ง ซื้อแรกก็เจ๊งเลย มาดี ไม่มึงก็กูสวยดี14หมุนเอาอยู่คนดู เบ็ด194หมุนคนดูมารุ้นกันนะครับว่าเท่าไหร่วันนี้ จะแตกหรือจะหมดต้องมารุ้นกัน โอ้โหเมื่อกี้เสียดายไม่แตกเฮียโอ้โห4หมุนเงียบกริบ ไอ้เฮียมาดีล้างหมดหน้าสวยๆแบบนี้สวยมาอีก4เฮ้ยมาอีก2ไปดี สวยมาเฮียมาของจริงมาหลายต่อ โอ้โหเฮีย5หมุนได้500ได้440กูเจ๊งนะนี่ตรงนี้ กูมาแนวเจ๊งแล้ว กูมาแนวเจ๊งแน่ๆตรงนี้ ไปคูณ4สวย คูณน้อยมาก คูณ5มันไปได้ไม่สุดไงคนดูว่าถ้าคูณ10มันก็จะได้เยอะกว่านี้ไง คูณ6แล้วว่ะคูณ6แล้วว่ะ สวยโอ้โหเอไม่แตกเฮียถ้าเอไหลนะคนดูกรอบทองสวยๆงามๆเลยผมบอกให้ 7,500 7,500ตอนนี้กูได้ 1,600กูต้องตามอีก 6,000 คุยเรียบร้อย เรียบร้อยเข้าเนื้อสิครับรออะไรเริ่มเจ๊งแล้วเริ่มเจ๊งแล้วตอนเนี้ย ลงดีกว่าลงดีกว่า ทุกอย่างมันต้องเกิดจากการ all in all in มีเพียงหนึ่งเดียวที่เราจะอยู่รอดเขาบอกอ่ะ โอ้โห สวยๆงามๆเลยลูกพ่อเปิดหัวมาสวยอยู่กรอบทองสวย ไปต่อสวยดิไหลไปพี่ไหลรอบนี้ไปเน้นๆเลยไม้แรกขอแจ่มแจ่มจำจามเลยแจ่มแจ่มแมวเลยรอบนี้ ลิ้นกูรัวหมดแล้วพูดมั่วซั่วไปแล้วเมื่อกี้แตกโอ้โหเฮีย เมื่อกี้ขาดทุน 6,000 ไอเรียบร้อยข้าวเนื้ออยู่ 9,000 นะเนี่ย โหกูตาม 9,000 เลยเหรอ เล่นกูซิดเลย อะไรก็เกิดขึ้นได้ผมเชื่ออย่างนั้นตลอดอ่ะ ไปดี สวยโอ้โหไม่ไหลเฮ้ยชิบหายแล้วไง7หมุนสุดท้าย6หมุนสุดท้าย ขอสวยๆงามๆเน้นๆหน่อย สวยน่าอยู่น่าไปเนี่ยไหลไปเนี่ย ไหลดิเฮียมาดิสวย อีกนิดอีกนิดนะลูกพ่อสวยอีกนิดสวยมาดิเฮีย300มาดิ ต่อไหมโอ้โหเสียดายตั้ง3รอบถ้าต่อนะคนดู เอาวะเอาวะ ยังขาดทุนอยู่ 3,000 หนุ่ม โอ้โหเงียบกริบ แต่ออกมาดีเองก็เงียบกริบไป งานหยาบแล้วล้าวงานหยาบแล้วล้าว ยังไม่ได้ทุนเลยคนดู นี่แหละไม้นี่แหละไม่มึงก็กูที่จะเจ๊งอะ เหลือ88 บาทเอาดีมาดี อย่างที่ผมบอกนะไม่แนะนำให้ทำตามนะพี่นะไม่แนะนำให้ทำตามดีกว่าแบบนี้ มา สวย สวยดิมาไอ้เหี้ยสวยโอ้โหสามอันรัวๆอย่างนี้มาดิหูยมาอีก สวยมาดิโอ้โห อีกนิดขออีกนิดโอ้โหแม่งไม่ไหล อ่ะ มาสวยเอาหมดอะเล็กๆน้อยๆกูเอาหมดอะตอนเนี้ยเงินเล็กเงินน้อยอะ สวย108คูณ6สวยดิอีกนิดสวยเจ10อุ้ยสวย สวยกรอบทองแตก สวย36สวยนะอยู่นะอยู่ สวยเอามาดิเฮีย1,650มา ถือเงินก็โตออกกับคนดู 2,000 3,000 4,000 4,662 บาท รางวัลเมกะ เอาวะเอาวะเอาวะมีรุ้นว่ะมีรุ้นว่ะ สวยโอ้โหกรอบทองไม่แตกไอ้เหี้ย กรอบทองแตกหน่อยเถอะลูกพ่อสวยๆงามๆหน่อยเถอะลูก โอ้โหเงียบจิ๊บ7หมุนสุดท้าย คูณ14สวยคูณ10สวย15คูณแน่นๆรอบนี้ไปไปอีกหมื่นแล้วเอาดิ มา จัดว่าเด็ด จัดว่าเด็ดบอกแล้วมันต้องอยู่ที่ว่า ออินนะเข้าใจป่ะหนุ่มกูกลับมาแล้วไอ้เหี้ยเท่าทุนไอ้สัตว์ เท่าทุนสวย ได้ต่อไหมเนี่ยไปต่ออีกนิดอีกนิดนะพี่อีกนิดอีกหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก อีกนิดอีกหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋า สวยมาแล้วสวยมาแล้ว โอ้โหมาแล้วแต่ไม่มาแต่ไม่มีตัวไหลโคตรเซ็งเลยนะผมบอกให้ มาแต่ไม่มีตัวไหลนี่ น่าจะจบที่นี่แหละกำไร 3,000 ขอบคุณทุกการรับชมนะครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพขออภัยมาณที่นี้ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันคลิปหน้า